สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหาร บอกฮู้ว่า เออมันจะเป็นประจำภาคก่อนนะครับ เออ <coughs> อีสานก็ห้องอย่างบ่ฮู้คนใต้ก็ห้องอย่างบ่ฮู้คนกลางก็ฮู้นี่ครับ วิธีการทำแกงฮังเลนะครับ มันเฮากินช่วงไหนก็แม่
ปีใหม่เมือง
เมษาแหละ
ฮะ
เมษาเนาะปีใหม่เมืองเนาะ
โอ้ได้ทุกได้ทุกเวลาแกทั้ง
แต่
ได้
นี้
ส่วนมากเทศกาลปีใหม่เมืองเปิ้นจะยากกันเนาะ
อ๋อแหละอ๋อครับเดี๋ยวจะให้คุณแม่ นะครับเอาแม่มาแนะนำมีอย่างพ่องครับ
อืม
ไปแนะนำเลย
ครับ
ก็ส่งของเครือเทศน่ะเนาะ
ครับเอามะเขือส้มแล้วเนาะ
อืม
ครับเอาแม่นั่งเลยแม่นั่งแนะนำนะครับวันนี้กุ๊กกิติมศักดิ์คุณแม่
เหลือเนาะ
<laughs> มาแนะนำครับมีอย่างพ่อง
อันนี้จะมีเขือส้ม
ครับมะเขือส้มนะครับ
อันนี้หอมขาว
เอาหอมแดง
หอมแดง
หอมหอมขาวไหมเหรอ
หอมแดงหอมแดง อันนี้หอมขาว
ครับใส่หนักๆเลยนะครับ จิ้น
และอันนี้ขิง
ครับ
อันนี้น้ำมะขามมะขามเปียก
ขิง น้ำมะขามเปียกครับ
แล้วก็มาสุรสรสดี
ครับรสรสดี
แล้วน้ำตาล
ครับน้ำตาล
และนี่น้ำมันหอยกับน้ำซีอิ๊วขาว
ครับ
แล้วก็มีพริก
พริกพริกอย่างแม่พริกแกงพริกอย่าง
น้ำ พริกแกงฮังเล
พริกแกงฮังเลอ๋อ
อันนี้ผงมันผงแกงผงฮังเล
ผงฮังเล
อันนี้หอมดอง
อ๋อหอมดอง
อันนี้ ถั่ว
ครับ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่ว
ลิสงอ๋อคั่ว ครับเครื่องของมีอี้เนาะ
เครื่องเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ
ที่จะทำ เนื้อหมูนี่ประมาณ
เนื้อหมูจะเป็นเนื้อหมูสามจ้านประมาณกิโล
ครับ กิโล จะเครื่องประมาณนี้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวแม่จะมักจะได้ครับนี่
เดี๋ยวก็เอาเทใส่กันคั่วกันแล้วก็
ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยว
คนคนเข้าหากันเนี่ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวสักกำแม่จะอันมักคือดูนะครับเราต้องมักไว้กี่คืนไหม
คืนเดียวเนี่ยค่ะ
อ๋อครับแม่ต้องบอกมักไว้หนึ่งคืนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวจะ
มือใส่ถุงยางก่อน
ทำวิธีการมักครับ ครับตอนนี้แม่จะมาทำให้ดูนะครับ
ใส่
ใส่น้ำมันหอยครับซีอิ๊วขาวไปก่อนนะครับ
อันนี้
วิธีการมักนะครับ น้ำตาล
น้ำตาล
ครับ
จานคำตา
สูรสรสด
รสีรสดี
เอารีโมทที่ไหนอ่ะเอาไปเล่นไปยันเบาดี
แล้วก็ น้ำพริก
ครับ
ๆเบาดี
นี่หอม
พริก
หอมดอง
<coughs> หอมดองนะครับ
ถั่วลิสง
ครับ แล้วก็พริกเออแล้วผง
แล้วก็ ผงฮังเล
ผงฮังเล ครับ
ใส่ใส่ลง
อืมขั้นตอนเยอะนะครับไก่ฮังเลนี่ใส่ขิง
แล้วอันนี้ก็ ขิง
ครับ
อันนี้ก็หอมขาว
หอมขาว ครับ หอมขาวมันต้องโคกแล้วไหมล่ะ
โขกสักอย่าง
อ๋อ
อันนี้ก็หอมแดง
ครับหอมแดงก็ต้องโคกนะครับ
เวลาเอามาเคี่ยวมันก็จะ
อ๋อครับ
นี่เขือส้ม
ครับเขือส้มใส่ไปหมดเลยนะครับ
ผี
มันจะมัก นี่นะครับภาคอื่นนะครับ คนที่ดูนะครับแกงฮังเลคนคนคนเจียงไฮ้
อันนี้มันเป็นของทางเชียงไฮ้
ครับห้องแกงฮังเลภาคอื่นห้องอย่างก็บอกด้วยนะครับ
นี่น้ำมะขาม
ครับ น้ำมะขามเปียก ยำนะครับเราจะเทน้ำลงไปนะครับเนาะ อืมแกงฮังเลก็ทำยากผมใส่นึงมดนั่นล่ะ
สมมติเนี่ย
อ๋อมะขามเปียกนะครับ ครับอันนี้เราจะขยำให้เข้ากันนะครับเนาะ
แล้วก็คนเข้าหา
นี่นะครับ ต้องมักให้มันเข้าเข้ากันนะครับแกงฮังเล มันต้องมักไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่แหละครับเสร็จละ ต้องแช่ตู้เย็นก่อนไหม
มันแก่ก็ได้หน้าหนาวอิ่มแก่ก็ได้มันจะเหมือนหน้าฮ้อน
อ๋อ ครับ ครับผมเราต้องรอหนึ่งคืนนะครับครับ <coughs> งั้นผมก็จะมาทำให้ดูนะครับแกงฮังเลนะครับ
ครับ อันนี้แกงฮังเล มักไปหนึ่งคืนนะครับ เราจะ เอามาคั่วนะครับ เอาเอานี่ไว้เลยครับแม่คั่วจนสุกเลยจ้ะ
โอ้จ้อไฟอ่อนๆแล้วก็จุพร เอาจีนเปื่อยมันเกินมันจะนี่
อืมใช้เวลามื้อนะครับ
มันก็
อืม
ถึงสองชั่วโมงก็ถ้าเอาหมูหมูเนออ่อนเนอแก่ว่า
อ๋อ
ถ้าหมูเนื้ออ่อนก็ปั้นเปื่อยถ้าหมูเนื้อแก่มันก็นานเปื่อยเหมือนกันน่ะ
ครับ อืม
ของนี่เราต้องเอาจีนมันเปื่อยถึงจะ
อืม ครับ
มีรสชาติอร่อย
เออ คั่วอย่างเงี้ยเนาะ
อืมโหเอาเนี่ยค่ะ ใจเย็นแกงฮังเลนี่นะ
อืม
หมูนี่มันก็จะเปื่อยจะลานหมูนี่นี่นะเป็นหอมเป็นนี่นะ
ครับอืม เจ้าอย่างงี้เนาะ
อืมเจาะเนี่ย เดี๋ยวแม่จะใส่ถ่าน
อืม ครับ เอ้ย
จริงๆถ้าเปิ้นใจแก๊สเปิ้นก็ใจ แก๊สอ่อนๆเนาะเกิน
อืมนี่ใจทานเนาะ
อืม
ครับ
ใจถ่าน
แกงฮังเล
นี่ก็คนนี่นี่มือมันได้ทักหมอนะมันทักหมอก็มันดีนะแต่
อ๋อ
มันจะไฟจะไหม้หมอเหมาะ
คนตลอดเนาะ
อืมคนนี่ตลอด
คนตลอดนะครับแกงฮังเล อืมรอจนหมูสุกเนาะ
นะหมอรอจะหมูสุกน่ะ
เอาจนเปื่อยเนาะ
มันเปื่อย
อืม
ถ้ามันได้ตีมันเหี่ยวแห้งแล้วก็เราก็น้ำเยอะให้หน่อยนึงมันเอา
อ
อ่อมไว้หั่นืนี่
ม ถ้ามันแห้งเขาก็น้ำเยอะ
อืมเอาน้ำมาเยอะไว้หน่อย
อ๋อถ้ามันแห้งเขาก็น้ำใส่ให้น้อยนะครับ
อืมน้ำใส่ให้มันน้ำ
แกงฮังเลฮังเล หมูหมักไว้แต่คืนแล้วนะครับตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ อืม ครับจะหมักไปเรื่อยๆเนาะ
คน
คนไปเรื่อยๆนะครับเนาะต้องมันก้นด้วยเนาะ
พูดอ่ะ อืม ชั่วโมงพุ่นอ่ะ มันก้นตัว
อืมถ้ามันแห้ง
มันเหอะ มันเหอะมันได้ติดหม้อ
เราก็เอาน้ำเยอะ
อืมถ้ามันแห้งเขาก็น้ำเยอะ
ครับ เราไม่ต้องให้มันติดหม้อนะครับ
เอาครับตอนนี้ แกงฮังเลนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับโอ้ดูเครื่องนะครับน่ากินมากๆนะครับ ใจหมูสามจั่นนะครับ ใครบ่มักหมูสามชั้นก็เลือก เออก็เอาไส้กินนี่มันเป็นเนื้อนะครับนี่ครับต้องใจสามจั่นอย่างเดียวนะครับถึงจะอร่อยครับ ถั่วตึง ขิงนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ มะเขือส้มนะครับจิ้มพอนะครับ นี่นะครับ เอามานำเสนอนะครับเพราะว่าแถว เอ่อภาคเหนือนะครับ จะแยกกันกินกัน ข้างกับช่วงสงกรานต์นะครับ ครับ กินนะครับ แกงฮังเลครับ อืม มันถั่วลิสงนะครับ กระเทียม หอมแดงก็ไม่ต้องไม่ต้องทุบนะครับไม่ต้องทุบ ให้เป็นเม็ดๆเลยครับนะครับสุดยอด ครับอันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจะได้มาแนะนำ สูตรอาหารนะครับ หัวจะของเหนือแต่หรือเปล่านะครับแกงฮังเลนะครับ รสชาติก็โอเคครับ ครับ ที่คนบ้านนอกพยายามจะหานะครับเนาะ เอ่อ สูตรกับข้าวหลายๆอย่างมาเสนอนะครับ คนที่เข้ามาติดตามใหม่ครับ ขอ กดติดตามผมด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ครับวันนี้คือชีวิตคนบ้านนอกนะครับครับผมถ้าชอบ กดไลค์นะครับ ใช่ หรือแม่กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ